ตอนนี้ฉันขอย้ำถึงใจความสำคัญของเรื่องที่เรากำลังคุยกันก่อนหน้านี้เสียก่อน เพราะมันเปรียบเสมือนเป็นสภาวะที่ถูกมองข้ามมากกว่า สองพัน ปีแล้ว ท่านโพเชพูด เรื่องอะไรเหรอครับ ทิมถาม ก็เรื่องสภาวะที่พระพุทธเจ้าค้นพบการเป็นพุทธะที่อยู่ในตัวเองนะสิ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นกระบวนการที่รัดสั้นตัดตรงมากที่สุด และกระบวนการนี้เองที่ทำให้สามารถสร้างพระอริยสงฆ์หรือพระอรหันต์ได้เป็นแสนๆคนในช่วงชีวิตของเขา บางคนสามารถเข้าใจได้เลยจากการฟัง พระพุทธเจ้าพูดเพียงแค่ครั้งเดียว ท่านโพเชเสนอ ดีๆครับ ทิมตอบ สรุปเมื่อพระพุทธเจ้าท่านตระหนักรู้ถึงการเป็นพุทธะอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว สภาวะที่เกิดขึ้นตามมาอย่างเป็นอัตโนมัติ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการไต่ลำดับขั้น เหมือนกับกระบวนการเรียนรู้ทั่วๆไปคือ หนึ่ง เขาจะเป็นเนื้อเดียวกับความรักความเมตตาได้ทันที เพราะตัวจิตพุทธะหรือจิตพระเจ้านั้น มีสภาวะเป็นความรักความเมตตาอยู่แล้ว เขาจึงไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะมีความรัก เพราะเขาได้เป็นความรักไปแล้ว สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนับตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาตัดสินใจเป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือ ไม่ว่าเขาจะคิด พูด หรือทำสิ่งใด มันจะประกอบไปด้วยความรัก ความปรารถนาดีอย่างบริสุทธิ์ใจ โดยไม่มีสิ่งใดแอบแฝง สอง เขาจะเป็นความอิสระ ความอิสระตรงนี้หมายถึง เขาจะไม่ยอมพึ่งพาใครอีกต่อไป เขาจะไม่สะทกสะท้านต่อความเชื่อใดๆ ถ้าหากความเชื่อนั้นทำให้เขาต้องพึ่งพา เขาจะปฏิเสธสิ่งนั้น เพราะเขารู้ว่าเขาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว มันจึงไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่ไปกว่าสิ่งที่เขาเป็นอีกแล้ว สาม เขาจะอยู่เหนือกาลเวลา สิ่งนี้หมายถึงเมื่อเขาเป็นพุทธะแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องรอสภาวะหนึ่ง สภาวะใด หรือใช้กรรมวิธีหนึ่ง กรรมวิธีใด เพื่อที่จะนำพาให้เขาเข้าไปสู่สภาวะนั้นอีก เพราะเขาเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว สี่ เขาจะมีความเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นหนึ่งเดียวนี้หมายถึง เพราะเขารู้ว่าเขาเป็นพุทธะ และเขาก็รู้ว่าทุกๆคนบนโลกก็เป็นพุทธะเช่นเดียวกัน ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถแบ่งแยกใครออกจากใคร ไม่สามารถแสดงออกว่าตัวเองสูงกว่าใคร ขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถจะแสดงออกว่าตัวเองด้อยกว่าใคร ห้า เขาจะประจักษ์รู้ด้วยตนเอง คำว่าประจักษ์รู้ตรงนี้หมายถึง มันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างการรู้แบบได้ยินได้ฟังมา เปรียบเทียบเหมือนการรู้ในภาคทฤษฎี กับการรู้ในภาคปฏิบัติหรือการลงมือทำ และเมื่อเขารู้ตรงนี้แล้ว เขาก็ไม่จำเป็นต้องสอนความรู้ให้กับใคร เพราะเขาได้ประจักษ์แล้วว่า ความรู้ไม่ได้ทำให้คนประจักษ์ แต่สิ่งที่เขาสมควรจะสอนคือ วิธีการทำให้คนสามารถประจักษ์รู้ได้ด้วยตัวเอง หก เขาจะเตือนตนได้อย่างเป็นธรรมชาติ หมายถึงเมื่อเขามีสภาวะการเป็นพุทธะแล้ว สภาวะนั้นจะย้ำเตือนให้เขาใช้ชีวิตร่วมกับจิตสำนึก ร่วมกับความรู้สึกนึกคิด ใช้ชีวิตอยู่บนโลกทางกายภาพได้อย่างสมบูรณ์ ปรากฏการณ์ที่แสดงออกมาคือ เขาจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ดีงาม เขาจะมีแต่ความสุขที่เกิดจากภายใน เขาจะมีแต่ความเบิกบาน และเขาจะมั่นคงอยู่กับสภาวะนี้ โดยไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎข้อบังคับใดๆ